สวัสดีครับ เนมจากช่อง Know Name นะครับ เราจะมารีวิวการรับรถ เนื่องจากว่ามีลูกค้านะครับ น่ารักมากจองรถเรากลางอากาศนะครับ แล้วก็มีคำถามว่าเราส่งจริงไหม แล้วก็รถเรารีวิวจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าคนที่อยู่ในต่างจังหวัดเนาะไม่มีโอกาสที่จะเดินทางมานะครับ เรามีบริการส่งถึงที่นะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวว่าวันนี้ลูกค้าคันนี้นะครับเป็น Benz C Class นะ C สองร้อย Kompressor ที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็ลงคลิปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ไม่เกินชั่วโมงนิดๆมีลูกค้าที่น่ารักมากนะครับ โอนมัดจำแล้วก็มารับรถเลยนะครับ ทั้งๆที่ไม่เห็นรถเลย เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าเขาสภาพรถเป็นยังไงแล้วตรงตามที่โนเนมพูดไหมแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับความน่ารักของลูกค้าที่น่ารักมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ลูกค้ามารับรถนะครับ Benz C Class ลูกค้ายังไม่ได้เห็นรถเลยนะครับมีการจองมัดจำกลางอากาศมาเลย แล้ววันนี้มารับรถนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ดูสภาพเนี่ยสภาพตามรีวิวเลยนะครับรถสภาพสวยๆเดิมๆเลย ข้างในนะครับ เปิดให้ดูนะครับ ก่อนส่งมอบรถ คันนี้เราขายตามสภาพเดิมๆนะครับ สีทุกอย่างเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยใหม่แบบนี้เลยนะครับ ไมล์แสนแปดนะครับ เป็นการจบที่เร็วที่สุดเลยนะครับ มาถึงปุ๊บจองเลย ไปสัมภาษณ์เขาดีกว่าครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับพี่อนุชา
สวัสดีครับ
มาสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
ได้เลย
เป็นไงบ้าง เห็น Benz C Class เห็นแต่ในคลิปพอมาเห็นตัวจริงแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้ ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังนะครับ สวยเหมือนในคลิปไหมครับ
สวยครับ
สวยเลยใช่ไหมครับ
พอใจ ครับ happy
ผมรีวิวตรงไหม
ก็ตามที่นั่นแหละฮะ ตามที่น้องเนรีวิวมาผมดูเป็นสิบเที่ยวแล้วนะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ ตอนจองอะครับทำไมถึงชอบคันนี้หรือรู้สึกยังไงบ้าง
อืม คิดว่าคงไม่ไม่ผิดหวังอ่ะ เพราะว่าต้องการใจผมต้องการแล้วก็งบประมาณเท่านี้พอดี ใช่ไหมฮะ ผมต้องการรถรุ่นตาถั่ว แล้วก็งบประมาณประมาณสักสามแสน
ประมาณสามแสน
นะฮะ ผมก็ดูอยู่ แต่มันจริง ๆ มันมีถูกกว่านี้ก็มีสองแสนสอง สองแสนสาม สองแสนสี่ สองแสนห้า แต่ว่าเขารีวิวไม่ละเอียด ใช่ไหมฮะ ไอ้พวกจุด จุดไอ้ตาม
แล้วสภาพสภาพแบบนี้เป็นไงบ้างครับ สภาพแบบนี้
ก็โอเคนะ ผมผมพอใจนะ
พอใจใช่ไหมครับ
ครับพอใจ
แล้วก็เป็นตามที่ผมพูดเนาะมั่นใจในช่องโนเนขนาดไหนครับ นี่พี่โอนจองรถนี่ไม่เห็นรถเลยนะครับ แป๊บเดียวเอง
ใครๆเขาก็บอก เพื่อนๆก็บอก เฮ้ย เป็นไปได้ไง ไม่เห็นรถเลยคุณมัดจำเราก็เชื่อคนรุ่นใหม่นะคิดว่า
โอ้เชื่อคุณ ครับ
เอ่อเขาคงไม่ไม่หลอกลวง เพราะว่ามันก็เสียอนาคตแต่ถ้าเกิดหลอกลวงนะ เพราะว่าสังคมโซเชียลมันกว้าง
นี่มัน
คุณไม่ดีเสร็จผมผมพรรคพวกผมก็เยอะ ผมผมก็บอกเอ้ย อันนี้ไม่ดีอะไรอย่างนั้นใช่ไหมหลอกลวง แต่ว่าอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะบอกพรรคพวกผมว่าโอเค ที่นี่ไว้ใจได้นะน้องเขารีวิวก็ตรงตามที่ที่เขารีวิวไม่มีการหลอกลวงครับ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่อง
ครับ
Knowname ครับพี่
ครับผม
ได้ครับขอให้ happy กับการขับรถคันใหม่นะครับ
ครับ
โอเคครับก่อนออกเราจะมีการเนี่ยให้น้องให้น้องแจมนะครับสอนสอนการใช้งานนะครับ
เอ่อพอดีไหมคะ
อ่าโทรมาก็จะเจอน้องแจมนะฮะ
อันนี้ปรับปรับได้ไหมคะ
ใช้ไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับเรามีบริการสอนนะครับ ลูกค้ากำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ ลูกค้ากลับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ น้องแจมบ๊ายบายรอด้วย โอเคครับขอบคุณมากนะครับวันนี้เรารีวิวให้ดูเห็นว่าการที่ลูกค้าคนหนึ่งนะครับเห็นรถแล้วก็จองมาจำกลางอากาศเลยแล้วก็เขาไม่เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำการให้การสนับสนุน Knowname นะครับติชมยังไงเรารับคำติชมแล้วกันเนาะทุกอย่างก็เราจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Knowname เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย